สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับพระหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2522 นะครับ อายุพระนี่ก็40กว่าปีแล้วนะครับ องค์นี้ได้มาพร้อมซองเดิมเลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นี่ซองเดิมเลยนะครับพระสภาพ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับองค์นี้ ปี22นะครับ เช่าไปผมก็จะให้ซองนี้ไปด้วยนะครับผม ซองวางไว้นี่ก่อนนะครับ หยดน้ำนะครับ ปีพ.ศ. 2522องค์นี้เป็นนะครับ เนื้อเขาเรียกว่านะครับ เนื้อทองแดง ชุบนิกเกิล แล้วก็กระไหลทอง กระไหลทองเสร็จเขาก็ลงยาสีม่วงนะครับแล้วก็เคลือบด้วยเรซินนะครับองค์นี้ นี่ผิวเคลือบเรซินค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เรียบเนียนเงาดีนะครับผม ไม่หลุดไม่ล่อนนะครับ ด้านหลังนี่เคลือบเต็มเปี้ยเลยนะครับ เคลือบเรซินได้เต็มได้สวยนะครับ สำหรับองค์นี้ เหรียญหนานะครับ เห็นว่าพระ แบบนี้นะครับ มีปลอมนะครับรุ่นนี้ เช่าหาก็ต้องระวังนะครับดูความเก่าของสีให้ดีนะครับผม เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเพื่อนๆพี่ๆอาจจะงงนะครับว่าเป็นเนื้อทองแดงเสร็จแล้วทำไมต้องชุบนิกเกิลก่อน การชุบนิกเกิลก่อนเนี่ยก็ เป็นเหมือนการทารองสีพื้นบ้านนะครับก่อนที่จะทำการกระไหลทอง เพื่อไม่ให้กระไหลทองนะครับหลุดล่อนง่ายนั่นเองนะครับผม พอกระไหลทองเสร็จแล้วเขาก็ลงยานะครับแล้วก็เคลือบด้วยเรซินเหลืองๆแบบนี้นะครับ ป้องกันตัวพระเสียหายนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบนะครับ หลวงปู่ทวดนี่ก็จะมีสีทองเลยนะครับ นี่สีทองนะครับ เป็นสีทองแล้วก็ยาพื้นนี่จะเป็นสีม่วงนะครับ มีตัวหนังสือ ตรงนี้เป็นยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เคลือบได้เต็มได้สวยนะครับองค์นี้ห่วงเดิมพร้อม ด้านหลังนะครับ อาจารย์ทิมพ.ศ. 2522นี่เป็นรูปอาจารย์ทิมนะครับ เห็นเส้นสายไหมครับวิ่ง เส้นเสี้ยนนะครับ ยัน4ตัวนะครับ1 2 3 4กนกด้านข้าง เหรียญนี้ ด้านหลังวิ้งเลยนะครับ ด้านหลังนี้เป็นรูปอาจารย์ทิมแต่ว่าไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับพระรุ่นนี้เป็น พระที่อาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลูกเสกแล้วก็ หลายๆท่านนะครับก็ชอบเก็บปี22นะครับเพราะว่าเป็นพระดีที่พิธีใหญ่นะครับเกจิปลูกเสกเยอะมากนะครับรุ่นนี้ ถือว่าเป็นของดีที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ สีม่วงนะครับ ถ้าใครโฉลกถูกโฉลกกับสีนี้หรือชอบเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันเหรียญนี้ก็น่าเก็บอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม ออกวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2522 อย่างแน่นอนนะครับ มีในการจัดสร้างในสารระบบอย่างแน่นอน อายุพระนี่40 กว่าปีแล้วนะครับถ้าเป็นหลวงพ่ออื่นนะครับ เหรียญนี่เขาเป็นหมื่นเป็นแสนไปหมดแล้วนะครับเหรียญระดับปี22นี่นะครับ1ฟา17 18 19เนี่ย เขาแพงไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าด้วยนะครับรุ่นนี้นี่สร้างเยอะนะครับ แต่ก็หาสวยๆยากนะครับถึงว่าจะสร้างเยอะเนี่ย ก็ดีนะครับ ได้ทำให้เราได้แขวนของดีๆที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ก็แขวนได้ทุกรุ่นนะครับ เป็นพระนิรันตรายอยู่แล้วนะครับผม นี่ถ้าใครเอาไปใช้ให้เด็กแฝนอะไรแฝนนะครับหรือว่า เรียกว่า เอาไปแฝนติดตัวแบบว่าทำงานอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผม ก็องค์นี้นะครับลงยาสีม่วงองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ 1,900 บาทนะครับผม สนใจโทร 098-8541366 เช่นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ